ใหม่น้ำมันก่อน เนี่ยจะมาแล้ว
มาแล้ว สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องกินข้าวจ้า
สวัสดีจ้ากินข้าวด้วยจ้าแจ้วบ่ได้ออกมาไปเอาก่อน
เดี๋ยวในจะยังไงนะ
บ่ได้ไปเอาหรอก
กินข้าวเช้าน้องกันพี่น้อง กันที่เที่ยงแล้ว
เดี๋ยว
กินข้าวจ้าก็ ทอดหมูดาดหมูต้มจืดหมูเพราะว่ามื้อเช้าไปขึ้นเฮือนก็แล้วก็เอาคอเข้ามาหิวจนย่างจนเซ่อยากล่มพุ
ไปจอยบ่พอใจหิวมาจ้า
ไม่ได้ไปธรรมดาหรอก ไปซอย
ไปจอยแล้วก็มาน้ำมากิน กินอิ่มแล้วก็มากินอยู่ที่ บอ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  บอ เออกินด้วย ต้องใส่เข็ม
เขาว่าต้มเนาะต้มจืดที่พี่เรากินเนาะ
บานำเพิ่น มาส่งผักให้เด็กๆเนาะ พอดีว่ามี FC ซื้อผัก บ่าวน้ำบ่าวเอื้อให้น้องๆเนาะจะได้กระขอบใจแทนน้องๆหลายๆด้วยตอนนี้คือยังบ่ทันได้มาจ้าบ่ทันได้เวียกงานเวียกจาน
จ้า เรียนจ้า
สามารถเอาเดอร์เข้ามาได้นะคะ
เอาเดินเข้ามาได้อีกแล้วหรอ
พักโอ้โหจะแม่นมันใหญ่ไหวเธอมันหนาวนะ
หรอ
จนว่าขั้นตัดเบิดส่วนให้อยู่เป็นพันพุ่น
โอ้
ทั้งมันทำบ่ได้ตัดนะ
คือบ่เอาเป็นมือโลดมันต้องเฮ็ดเฮือนแล้วไว้
มันจะได้หลายโพด
ขอไปเรียกว่าบ่น้ำ
จะมาใช้
เอาเด้อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ มันจะบุกกับข่อยน่ะดิ
เออได้กินละ ว่าแล้วปวดมาเป็นกินเลย
ยังจำบ่ได้ออกไปซ้อมมื้อในหาเป็นหินนะ
แต่ยังอายเขาเฮ้ย อยู่บ้านเมื่อเช้านี้ทั้งกระปุ่นทั้งตีนหมูทั้งดาดหมู
จน แกนกงมา
ให้เขาห้องเอาเลยเอาเลย คือเขาข้อขึ้นเฮือนบ่หายังไงหมู่บัดนี้เพราะว่า ทันสมัยของมึงขึ้นเฮือนแล้วเขาให้เอาให้หมู่มันกินมันอิ่มตัว
อืม
กงมาซะ
เหมือน
ก็คือ โอ้ข่าวมันซื้อมือนี้นะ
กินข้าวมันจะมาอันนี้ ตำบักทั่วกับ
บ่ทันนี่บ่นี่นะเฮ้ย
มีข้างหลังจ้ะ
ตรงไหน
นี่
จงไว้เนี่ย
เอาแต่ว่ามันบ่เบิด เดี๋ยวของจง
ยายแม่มันมา
บอกว่าเขาอิ่มแล้วเขามานั่ง
ยายแม่มันมาแล้วยายเล่ามาอีกดอก
เอามาอยู่
ยายไปซื้อมาตอน
เอินบอกแล้วแล้วปลูกให้แน่วะ
ให้มันลุกหาห้องน้ำถึงหน้ามันลุก แม่มันมาประมาณครับ เพราะว่าเขาใส่ถุงไว้ให้ไฟบ้านห่อให้
เจ้าเลือกพังเจ้าใส่อย่างยุ
ใช่ยังจ้ะ
ต้องใส่ด้วยเหรอคะ
ใส่เกลือใส่เกลือกับแป้งนัว
อันนั้นเขาก็มาต้ม
ไม่ใช่ลวกมันจะได้
เขาก็มาแกงลวกผัก
เข้าเนื้อเข้าหนังมัน
ก็จะลืมนี่แหละคืออยากกินแล้วมันเปื่อยแล้วก็บ่ทันได้ใส่
รถติดมือเลยค่ะ มันจะเสียเงินแต่เช้าบ่
ยังไงมันหมูจ้า มันหมูจ้า
ก็เหมือนเดิมไง
เอามันหมูราดจ้า
สีเฮาก็พักผ่อนมื้อนี้นั่น
แล้วที่พักผ่อนจับพี่น้องจ้ามือเนาะ
เมื่อยกับงาน งานเจ็บๆแล้วลงมาแต่เช้าเด้อมื้อนั้นก็เมื่อวานก็มาแต่เช้าเมื่อคืนก็ลงแต่เช้า
เมื่อยบ่เมื่อยแล้วนอนกราบทงยังไม่ได้ขึ้นวิทย์หมองทิมซ้ำ ข่อยนะว่าเนาะเมื่อบ่เมื่อสามารถเมื่อซุปเจ้า
วัดบ่
อาจปุ๊กนะ โง่
ก็สิมาให้นอนเอาผีลงปาก
เอา
นอน
พักผ่อนนั่นดิจ้ะ
อืม
มันย่างบ่ฮอดแล้วมันทงหน้ากว้าง
ย่างบ่เฮาวันนั่งนอนจ้ะนอนกลางให้น้าเลยอยู่ในเตียงดอก
ใช่ ของแนวว่าโหลดคลิปกระทาโหลดคลิปก็เมื่อยห้อยล้มลงไปรับ
เออเจ๊เจี๊ยบก็ติดแดงในบ้าน
บ่
นี่แต่หมอเอือบ่ติดก็สีก็ติดหมอหลังก็ติด หมอเอือนะมันเอาเสียมมันคุ้ม
เจอะ เจอะเจอะเจอะ เจอะ
ย่าได้ไอ้แค่แห่งขาดใกล้อยู่
เออนะ มาเบิ่งอ่ะ
เจาะยังให้มัน
พูดแล้ว
มาแล้ว
เด้อ
ดูจะมาเฮ็ดพอแอเด้อดูจังหน่อย
เออน้อยอยู่งานมัน เอาไว้จ้ะ
ใส่
อืม
อันนั้น มืออื่นเอ้ยสิมาอันนี้แต่เช้าเรื่องเอาน้ำคำ เอ้ยสิมาที่ลูก
ไม่นะ
คุณว่า ไปกินของเขา นี่นะ นี่นะร้านค้านั้น กินข้าวเด้อมัน
แต่เราลงไปอยู่หุ่น
ลงไปนอนน้ำคำขึ้นเนี่ย
เออ
เออสิมาจะเลิกยังมันตื่น อันนี้ว่าคืนเออไปใจแต่มันจะได้ยาง เออจ้ะผู้ใจอีก ตัวจ้ากับที่รถดี
อันนี้นะ
เอ
เอาแล้วขี่รถมาเป็น
อ บอ
อากู
ขับปิดรถไทยไปตายยังได้กับรถจ้ากับบ่ปิดรถที่กับบ่ปิด
โอ้
เราถ่ายแล้วเป็น เออ
โอ้เปิดเฟอร์เปิดใจแต่ขี่รถบ่ปิด
โอ้โอ้
สอนเพื่อนกันนะ หลังบ้าง่ายเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เออชื่อเทศคารชื่อ มันจ้าง รถหกซึ่ง
ดินกับขยับว่าทางหลังแห้งกว้าง
ชื่อต่อ40,000ได้มันขายหัวน้อย
เสื้ออ่อนเยอะ เพราะว่าอยากได้ อยากขายมันเขาก็ขายให้
อืม
ถ้าเขาขายให้ก็สิเอาออกไปอีกจากอันไฮนึงแล้วก็จกหนองเลยนะ
เขาอยากได้
เราน้องไก่เงินเด้อ
ไม่ได้แล้ว
ไก่เติบเด้อ
ไปได้ไปได้
อืม
ปลูกผัก30ปลูกตลอดแรงตลอดฝนโลด
เอาอยากขายหายแสนหนึ่งมาต่ำหัวตัวนี้
อืม
มันมาเอามันค่านองมันว่ะ
อืม
มันก็จะเอา
แม่นแหละ
ผมลาย
จอดสิ
อืมต่ำกว่าหัว
เอาพี่แค่นึงนะ
แล้วก็ไปผู้
โอ้มันก็พอซื้อแต่ว่า
บ่
พอซื้อแล้วกันเนี่ยเอา
มันไปฮอดฟังหัวฟังนั้นเลยบ่ หรือว่าขาเคบหนอง
แต่เฮือนมันนะมาต่ำที่หักเอาราคาซึ่งเฮือนมันหัวมัน
ก็เขตเพื่อนอยู่
อืม
ก็คือ
ก็ซื้อกามันหักถมหนองแล้วมันก็ไป
มันก็บักไกลๆหนึ่ง
แล้วบัดนี้ซึ่งนี่ก็สิไว้ค่ายให้ผู้ แล้วนี่แหละเฮ้ยอะไรเงินเอา
อืม
ค่ายผู้ก็เขาเอาแล้วมันตาบอด
อืม
อืม
มีทางเข้า
ในนะคันเงินทางเอานี่ไป
ถ้ายังค่ายให้อยู่ตรงเต็ผู้ใดทางบ่มีเงิน
อืม
แล้วบัดนี้ นี่โคกระโดดนะคะเขาจะขายราคาโคกระโดดลัดไปใช้เงินพอไงเอาหน่อยก็ได้ไปซื้อนี่เอายังเอามันแพง
มีกว้างเลย
หากแต่ว่าคันเคยสิขายผู้เขาก็บ่เอาเพราะว่ามันตาบอด
บ่เอาเลย มันมีทางข่าว
อืม มันคือมาขายเฉยจังหน่อยให้กันเนาะ
เฮือนหลังนี้ของไฟสา
มัน
เออเนาะเราจะรู้ผล เอาไปปีได้เงินเล่าเนี่ย
บัดนี้ น้องตัวลุ่มคันน้องมาไตลงไปกระทะนั่นเด้ ดินกันพอซื้อเฮ็ดทางกับมัน ที่เขาสิมาอยู่ที่นึงมันไปขายถึงมันจังมาขาย ทางขายนี่มันสิเอาซื่อๆมันเป็นทางออกเข้ามาฮอดดินมันนี่
มันสิยากบัดหน้าเนาะ
เขาคือบ่ค่าย
เออ
ทางนี้กับมี
ไม่ใช่มันเบิดแล้วของเขานั่นเจ้านี่นะ
นั้นว่าเจ้าตัวนี้นี่
เออมันเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว
เอาก็เดี๋ยวเขาได้ทางเขาทางนั้น
อืม อันนั้นของผู้ใหญ่แล้วคือ
เขาได้ขาหัวอันนึงบ่
นี่ทางของหมู่คนนี้
เอา
บัดตอนหน้าเลยอีกนี่คือสร้างกล้องนี่แต่ของเจ้านู่นอีกชื่อนี่
บัดไปทางนั้นกับเจ้าหนูอีก
อืมแล้วมันบ่มี
อืมมันบ่มี
เอามันบ่มี
ทาง
ทาง
ทางเข้าห่ะ เขาบ่คือซื้อซะ
มันตาบอดแล้วเนาะ
จังว่าอยากซื้อทางเขาเข้าทางนั้น โอ้ยเนาะ
แล้วกี้มันก็ง่ายอยู่นะมันก็เข้าเที่ยวเข้าเที่ยวออกก็เส้นนี่บัดเขาก็เห็นหัวเขาก็เห็นหัวเด้
อืม
ของบ่จงอะ ของมันอยู่เด้
อย่ายามันได้หลายเด้อ น้องละตุย
อืม มาได้เด้อ
มันเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเลยสิเลย
มาได้เด้อ อ่ะขอมีจะจิ้มจิ้มนำกันนะ
บ่
อ๋อกล้องอ๋อใจกลงๆไม่จับอืม
อันนี้นี่คือบ่เขาบ่ปาให้มันสะเด็ดน้ำก่อนวะ
ได้จะมีแต่ว่า
จัก เราบ่จักเนาะ
งอยๆอยู่ตาก็บ่ได้มือย่างงอยๆมา
มันเด้อมันเด้อ
รอปกตีครับ
แกงจืดจะตอกมาแล้วเขาบอกมากิน
ฮะ
ตอกมาแล้ว
อะไร
แกงจืด
ยัง
เขาบอกมากินยังไง
โอ้ยกินบ่เบิดดอก
นี่ก็แค่กินเบิด
เฮ้ยและอันนี้เลยแต่กระดูกมัน
ว่ะมันก็ไม่แต่กระดูก
อืม ก็ให้ก็รู้อ่ะ
รอเด็กๆจากพี่น้องจ้าตอนนี้ยังบ่ทันครบทีมเพิ่น
บ่ครบก็ได้แล้วตุ้ยๆว่าสิไปปีนอยู่
เนาะ
เออ
ปีนเงินบ่
เอาคนงานแล้ว
เขาก็ได้คอนเทนต์มา ดีคือกัน
ลงไปโลดขึ้นไปโลด นั่นล่ะ
มาเกมนะ
อีอันนี้ใส่กินดมห้าอะไรมันบ่ถืออย่างมันบ่กิน
เธอนี่เป็นหมาตัวหนึ่งแล้วนะ
ไม่พวงเลย เอาเขา
จะเอาเบอร์แล้วจากเขานะ
ยัง
เขาทางเคยโชคจุดคอยชี้คอยยางมานะ
ที่จะแกงกล้องมาพี่น้องเอ้ย
คอยจกออกขึ้นแน่เลยนะข้า
ถ้าว่าเอาก็เอาแต่แท้เอาว่า
เอาเมื่อวานให้เอาเฮ้ย
คอยจกออกลำได้นะจังทำนะเนาะ
รักทุกคน เชื่อมันแต่ใช้
เอ้าสักกับบ่ได้หายภายนอก
เอาจากไหนเหรอเสียนางเหรอ
เขามาแต่ใช้
เอามาใส่ลาบ มานะโม
เออ
เอาข่อยมีลูกหลานแล้วเต็มบ้านเต็มเมืองด้วย
จะคน
ไม่ใช่
ลูกแม่จ้าจะคน
ไม่ถึงข้าวซองแล้วลูกแม่ข่อยเรื่องเก้าคน
อา
มีเบิดครูบ้า
เก่งนะคนแต่เก่านะเอาลูกหลาย
ตอนพูดในเรื่องไหน
ตอนนี้เรื่อง13เขาพูดจะเถอะเราลงมากิน
แล้วก็มีเยอะแล้วก็มีเยอะ
มันผี
มัน
โอ้ยจนมันได้เลย
เออ จะนอนจังโมง
ฮะ ตี 5
ห้องก็อีดอนออกลูก
กลางคืนไปลิ้นกลางเว้นละนอน
บอไปกินข้าวเช้า
ไปกินข้าว
ข้าวขาหมูบางงาน
200คุณบ่
บ้าใหญ่เลย
เฮ้ยเขาขาดแต่เมื่อวานนี่บ่
น้องนึงในหิวหูข้างนึงก็บอกขึ้นตัดเอาแล้วเราก็ดีจะลงจุ่มลง
ไอ้ที่จะไปอยู่เมื่อคืน
มาขี่มาลงมา
โอ้ยกระบาพอ
ตามโซ่บ่
ดูอีโชตายนั่นแล้วชิว
อีด่างบริมาซนน้องไปหากินข้าวป้าเจ้ย
ปลาคำบุญละมานอนมัน
นี่แต่อีเจ้าชับโตเนี่ยมาหาเรา
ไม่ได้วนไว้ยังมาห้องขากินข้าวเป็นอีฮานั่นนะมาแล้วก็นอนโลด
อย่ามาตรวจตรวจเด้อ
อะไร
แล้ว มันหักแล้ว บ้าหกนะ กินข้าวเด้อ
ฮะ
ห้องแม่
กินข้าว
โอ้โห
ไม่ได้ห้องมาเอาไปเด้อ
ห้องไม่กินข้าว
ไม่ได้ห้องมาเอาเด้อ มีแต่ได้บริจาคเด้อ
อันนี้อันนั่นแล้วถ่ายครีมบนมาก่อน
มากินข้าว
ข้าว
มื้อเช้าเลยจังเลยเนี่ยคือเจ็บหัวเข่าบ่
โอ้ยก็ไปปิดตะพังสองมื้อยังบ่เศร้าอยู่เดี๋ยวนี้นั่นนี่
เออ
น้ำมันโคยเบิดบ่
คอยจะเบิก
ก็สิเก็บกันแล่นขึ้นแล่นลงหิ้วเครื่อง
ลงไปเลยเนาะ ไปบ้านยากกันเนาะ
เออลง ไปเพิ่น
เงินมันโหลด
อืม สิพาใจสุดไปบุกงั้น นนนี่
เว้าซื่อๆเลยมันบ่มา
มาเอาซื่อๆแล้วบ่ขึ้นมา
มันซ่ามันสิขึ้นมา
บ่ทันได้ไปอยากทำงาน
ถ้ามันเฮ็ดหยังกระดอกกันเข้าห้องน้ำก็กว้างผู้หญิง
<laughs>
คันอาบน้ำก็ชั่วโมงหนึง
อ้าวก็ชมหน้าตามันน่ะแล้วเอ้ย
เขาก็ล้างดีๆแล้วว่า
ดีใจยังมองออกรอบอยู่
<laughs> เข้าไปพักผ่อนในห้องน้ำนะ
ก็สิลงไปสบายดีญ่าก็สิว่า
อืม ว่าเขาตื่นและบ่บ่
มองได้มันนอนให้มันลุกโคโลโคเกงออกมาโลด
อืม
ยันไหวคนเนาะ
<laughs>
มันลุกแล้วมันข่าวดำไก่มัน
อืม
เงินไกลบ้านบ่
ไปเพื่อนข่อยอยู่ใต้พุ่น
อืม
กำลังไงครับผม
เจ้าคุณอย่างนี้มันเราเห็นอยู่
บอกแล้วเขาบ่ได้เคยขับไปทางนั้นจะเชื่อ
เอา เจ้าคือแบบไปสำรวจนี้ว่าอะไร
อืม แล้วเขาอุบมาแต่ยืนระดับ
นี่มันเด้
อืม เอาละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด
เป็นจังนาทีแล้
อ้
ว ปลุกลุกจากท่ายแต่แท้ไปแล้วไว้แต่แท้เลย
ไม่มันอิ่มเลยได้ฮะ
เขายังบ่ท่าย เออ
เฮ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
สวัสดีจ้า
แบบมาได้ของเจ้านั่นแหละ
เออ บ๊ายบาย
เออคอยเสียมาส้มมาเฮอเลย
เออเอามากก็อยากกินนี่